วันนี้เราจะไปเปลี่ยนคอนเทนต์กันไปตกปลา อันนี้เราจะส่งนักกีฬาลงไปสองคนนะครับ ความหวังของหมู่บ้านนะครับผมได้รางวัลเรียบร้อย แล้วตั้งทุ่นแบบไหนครับผม
ตอนนี้ตั้งเป็น
ดังวืดเลยอ่ะ อันนี้เป็นการตั้งทุ่นแบบลอย balance แตะนะครับ ตั้งเก้าตกสี่นะครับ อันนี้นะตอนนี้ปลาปลาสวายกำลังเอาหนวดเคลียร์นะฮะ อ๋อที่เขาเรียกโอโจโอโจอย่างเงี้ยแหละ ไปเลยพี่ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับกฤษเพชรดำกับช่องเพชรดำ Fishing Channel นะครับ และเพจ Fishing Camping Style นะ โอเคนะฮะ วันนี้ผมจะเปลี่ยนคอนเทนต์นะครับ มาตกปลาเป็นสายบ่อนะฮะ ไปตกสวายแล้วก็มีการแข่งขันนะฮะ บัตรไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ จะไปกับน้องชายแล้วก็ไปกับเจ้าสัวลำพูนนะครับผมนะนะ ตอนนี้ก็นี่ครับผู้ร่วมชะตากรรมผมนะฮะ น้องเป๋านะครับผม อันนี้เป็นหน่วยเอ่อลิเบโรนะฮะ ตัวนี้เป็นลิเบโรนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวตกนะฮะ ชิปชิปอะไรฮะโอ้โห นะครับ อันนี้ช่างหม่อมนะฮะ น้องชายผมนะ อันนี้เจ้าสัวใหญ่แห่งเมืองลำพูนในการวงการตกปลานะครับผมนะ นี่ครับเจ้าของร้านคนชอบตกปลานะฮะผม วันนี้จะเป็นมือมือมือหนึ่งหรือว่ามือสวิงก็ไม่รู้นะแขนไม่ดีนะฮะโอเคครับผมนี่เสียเอกนะครับผมนะ ไปวันนี้เราจะไปเปลี่ยนคอนเทนต์กันไปตกปลาสวายแข่งกันนะฮะผมเป็นเป็นไนท์กลางคืนนะบ่ออะไรนะฮะบ่อชัยมงคลนะฮะจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมปักตกไนท์เปลี่ยนบรรยากาศกันมากนะไปดูสัมผัสรสชาติของการตกบ่อนะฮะ อยากเยอะเหมือนกันนะครับ แต่แขนจะไหวไม่ไหวไม่รู้นะ ไปเดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนนะฮะนี่แนะนำนะร้านคนชอบตกปลานะฮะเจ้าสัวเอกนะครับผม <laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้ไปเยือนเจ้าสัวลำปางนะฮะเสียเก๋สักวันจะไปเยือนนะฮะโอเคครับผมไป ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่บ่อชัยมงคลแล้วนะครับผมนะก็จะมาลงทะเบียนก่อนนะฮะอันนี้เป็นพี่ไก่นะฮะเจ้าของบ่อนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะครับ อันนี้เราจะส่งนักกีฬาลงไปสองคนนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวหลักนะฮะ นะนี่ตัวหลักนะฮะ ครับ ลงทะเบียน
ตัวหลักทั้งสองนั่นแหละ
ตัวหลัก <laughs> ตัวหลักจะล่มไหมครับ
ไม่ล่มครับ
<laughs> นะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ
แปดร้อยนะครับ
คนละแปดร้อยนะครับผม รวมค่าขันรวมค่าอะไรแล้วนะ
ได้เบอร์แปด
เบอร์แปดเบอร์เจ็ดครับ
เบอร์แปด
นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักกีฬาสองคนของเราวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะนะ แล้วเราก็จะส่งตัวความหวังของหมู่บ้านไปที่จุดที่เราจะตกกันนะครับ อ่ะเริ่มตกกี่โมงเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงนะฮะตอนนี้ก็เป็นผมเป็น เนี่ยฮะเขาเรียกว่าพลแบกนะครับผมนะนี่พลแบกแล้วก็จะแดกอย่างเดียวครับวันนี้ครับผมนะไม่เอาอะไรแล้วครับผมมาสนุกสนุกนะฮะเปลี่ยนสีสันมั่งหันเข้าบ่อมั่งนะฮะไป โอเค นะครับตอนนี้เราขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับผมตอนนี้วางแผนมายังไงครับ ผม
ก็ผมลอยครับ แล้วก็ให้เสี่ยหม่อมตีหน้าดินครับ
อ๋อนี่เสกลอยนะฮะลอยอยู่ตรงนู้นฮะปุ๊บปองปุ๊บปองแล้วตั้งทุ่นแบบไหนครับผม
อ่าตอนนี้ตั้งเป็น balance balance balance
วันนี้เราเล่นปลา ปลาปลา
<laughs> ลอยบาลาแต่นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน
ครับผม
หน้าดินนะ
ครับผมตีแค่นี้อย่างเดียว
ระหว่างใส่ที่ชูอ่ะ
อืมกำนี่แหละกำ มันดึงวืดเลยอ่ะอืม
พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วลงเบ็ดได้เลยนะคะ ตัวแรกเราจะจับปลาไซส์นะคะ
ตกเบ็ดกลางสายฝนครับวันนี้
ตัวนี้ปลาน้ำหนักหนึ่งตัวนะคะ
โดนแล้วครับน้ำหม่ำโดนแล้วนะฮะน้ำหม่ำโดนแล้วครับแล้วมือสวิงตัวเอกนะครับตัวทีมชาตินะครับไปแล้วครับ ตัวทีมชาตินะนี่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 
ตัวนี้ของพี่นนท์ไม่ออก
สุดๆนะ นี่ไปเล่นป่าไส้เหรอเลขสอง ไม่ถึงครับปลดปล่อยครับ
ตาปลดหนี้ครับ <laughs>
ครับ สองโล นะครับตอนนี้เราก็มาเฝ้ารอปลาตัวแรกของเจเอกนะครับผมนะ
ครึ่งชั่วโมงนะคะ
นะฮะ
รอไปเถอะครับ
<laughs> ลอยตุ๊ปองตุ๊ปอง อันนี้เป็นการตั้งทุ่นแบบลอย balance แตะนะครับตั้งเก้าตกสี่นะครับผมที่จานเอกได้บอกไว้นะฮะ เรามาดูว่าจะได้ผลไหมหายแสบไปแล้วหรือยังตอนนี้กำลังเริ่มนะฮะเริ่มได้ถึงไม่ถึงสิบห้านาทีแสงก็จะไม่ค่อยมีนะครับก็ถ่ายตาม เท่าที่เห็นนะฮะอ่ะนะครับสัตว์อีกตัวแล้วนะฮะตอนนี้ นะสัตว์อีกตัวแล้ว ดูท่าเขานะครับสุดยอดเลยฮะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
โอ้นี่อีกแล้วครับ
ยกขึ้นเลยบอกไม่ต้องตักครับชุดนี้ โอ้โห นี่ครับน้องเน่งน้องเน่งนะครับนี่ครับตอนนี้เราจะตั้งทุ่นอยู่ข้อเดียวแล้วนะครับ โอ้โห ความสวยงามของทุ่น ไปแล้ว
ตรงนี้ขอล้างข้างขอบนะคะสองศูนย์สาม
ยังไงบ้างเปา
น้ำอยู่นะ สวยไซส์นี้สวยไซส์นี้สวยไซส์นี้ไปได้ครับสองโล ไซส์นี้ไปได้นะฮะไซส์นี้ไปได้ โอเค ครับตอนนี้เราต้องปรับแผนไหมครับรู้สึกว่า
อีกหนึ่งนาทีเราจะเริ่มเล่นปลาชั่วโมงนะคะหนึ่งเก้าศูนย์กับปลาทิพย์นะคะสองหนึ่งศูนย์
มันไม่แดกเลยนะครับตอนนี้ ของเจกนะครับนู่นรอยตุ๊ปองตุ๊ปองนู่นน่ะ
ครับใจเย็นๆครับ
ช้าๆได้พาเล่มงานไหมเนาะออกกำลังทีเดียวบุ๊บเลยไหมเนาะ
พอนับปลาตัวสุดท้ายครับการแข่งไม่ได้ไม่ได้นับปลาตัวแรก
โอเค อันนี้คือมันเหมือนเรามาตกปลากับอ่าเหล้าปี่นะครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กินเหล้านะครับ เหล้าปี่จะกลายเป็นเหล้าไปเรื่อย <laughs> ตอนนี้ได้แต่ปี
ตอนนี้เราเริ่มเล่นปลาชั่วโมง
เผาปีไปก่อน
ไม่อยากพูดมากครับเนี่ย
กับปลาทิพย์แล้วนะคะ
ช้างกูไปไหน ช้างกูไปไหนไอ้เหี้ยมึงแดกหมดแล้วมันไปไหนเรา
<laughs> โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เสียมอมเสียมอมโดนแล้วครับแห่งอุปตกรนะครับผมรถเสียรถอะไรยางแตกยางรั่วอะไรก็มาเลยนะครับผมเราถอดเราเทครับซื้อใหม่อย่างเดียวครับไม่ต้องซ่อมซื้อใหม่อย่างเดียวครับ
รายงานอีกแล้วครับตอนนี้
ไม่ต้องซ่อมครับเดี๋ยวผมจะเป็นมือสวิงแล้วครับตอนนี้ วันนี้ต้องมาเป็นลูกมือก่อนนะฮะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงครับน้อย
กดครับ กดนี่ครับ
น้อยกว่าเมื่อกี้อีกนะฮะตัวนี้ น้อยกว่าเมื่อกี้นะฮะ
เย้
สวิงอีกแล้วนะครับผมนะอาจจะไม่เห็นอะไรเลยนะ
ติดบุตรบุญแกมานี่เนี่ย
โอ้กะมันหันหูมาแล้วไม่เนี่ย
พี เค นะคะสองศูนย์เจ็ด
โอ้ตัวนี้นะจะเข้าไซส์หรือเปล่านะ ยาวอยู่ปะแต่น้อยผมกี้กับปะ เออไอ้ตั๊กมันจะเหมือนเข้าไส้นะเออหนึ่งแปดมี เว้ยขับมือแล้วครับอันนี้แล้วครับทีเด็ดของเรานี่นี่ทีเด็ดเนี่ยเล็งหอคนนี้คนเดียวนั่นเนี่ยเดี๋ยวนี้จะมุนี่ นี่ครับ สุดยอดเลย
ตัวนี้ของทีมงานพี่เอกตะวันสองศูนย์
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตอนนี้นะครับเสี่ยเอกของเรามาแล้วครับผมจะตักให้เสี่ยเอกนะครับ ฮุกอี้กันลงหน้าดินน้ำเจ้าไอ้ดีเนาะ
ใจเย็นเขาไม่ได้เล่นปลาตัวแรก
อ๋อคือใกล้จะพิษมดจะโมแล้วก็เอาเลยมันเหรอ อ๋อมันเป็นกลยุทธ์นะฮะนี่
ตัวนี้ของพี่ตั้มเกี๊ยวหวาน
แต่กอสามกำมาเพแล้วถ้าจะปลดหนี้
หนึ่ง แปดสาม
ดูดูลักษณะนั้นน่าจะเป็นปลาปลดหนี้
ปลาปลดหนี้นะฮะดูก่อนปลาปลดหนี้มันเป็นตัวยังไงนะฮะ
ตอนนี้ผู้นำปลากินเปลี่ยนนะคะเป็นเบอร์สามนะคะสองศูนย์แปด ตามด้วยเบอร์สิบห้านะคะสองศูนย์เจ็ด
มีไซส์สักหน่อยไหม
มีเขียงนะครับมีเขียงอันนี้ปลาเล็กครับไม่ใหญ่
มีเขียง ปลาเล็กไม่น่าจะถึงนะ ไม่ถึงไม่ถึงตัวนี้ไม่ถึงฮะ แต่ก็เป็นปลาตัวแรก
ตัวนี้ของทีมงานคนชอบตกปลาหนึ่งหกหก
แบบถึงได้หรอ เรียบร้อยครับ ตัวแรกตัวหมานมาแล้วนะครับ ตัวต่อไปต้องเข้าไซส์นะครับ ไม่งั้นเมียไม่ให้กลับบ้านนะฮะ
สองสองหนึ่ง
ตอนนี้ก็เปลี่ยนมือมาเป็นผมนะฮะคันนะเห็นเขาตกกันเยอะกันมันก็คันจีนครับตอนนี้ก็เนี่ยฮะ ถือเบ็ดเลย ดูสิว่าจะกินหรือเปล่าถ้ากินเดี๋ยวก็พฤหัสหน้าก็มาอีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> มาดูกัน ตอนนี้นะตอนนี้ปลาปลาสวายกำลังเอาหนวดเขี่ยนะฮะ มันจะจืดแล้วนะฮะเดี๋ยวมันจะจืดแล้วนะฮะกลางคืนนะต้องขออภัยนะครับกับแสงไม่พอตอนนี้มันยังไม่ถือไม่ได้ไม่ดูดติ่งนะฮะดูดแต่ก้อนนะฮะเอ้ยมันอยู่หั่นแล้วนะเนี่ยเนี่ยมันตอนนั้นแล้วนะ ปลาบูมาอ๋อครับตอนนี้เซียนเป๋าบอกให้ผมล่อปลาบูนะฮะ ใช้ใช้สไตล์เทคนิคการตกปลาบูนะเอาลองล่อลองล่อล่อ ยืดนิดหน่อยอ่า เขาบอกว่าต้องใช้โอโจ้นะฮะมันเป็นยังไงโอโจ้กูก็ไม่เคยเห็นเอา ไม่ไหนโอโจ้อ๋อโอโจ้ด้วยขนมปิ๊บเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะคือโอโจ้ด้วย มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะฮะโอโจ้ด้วย อ๋อที่เขาเรียกโอโจ้โอโจ้อย่างเงี้ยแหละ ที่เซ็ตกูแน่ เซ็ต
ตัวนี้ของลุงดำ
ออกขวาหน่อยเว้ย
สอง
นี่เราพึกกาพึกกาเรียบร้อยโอโจ้ด้วย โอโจ้โอ้รูดโอโจ้ด้วยรูดแฮมแล้วอะ
สอง
โอโจ้รูด
เจ็ด
หลุดอีกแล้วครับ
ว่าอะไรจะไปผ่อนงัดมันเสือปล่อยให้มันเบรกไหล
อืม
น้ำมันลึก
อุ้ยไม่น่าพลาดเลยครับ
น้ำมันลึกครับ
ครับผมเราต้อง เนี่ยครับเกจิที่เล่าปีเราบอกมาต้องให้ลองมันลากก่อน เดี๋ยว
ตัวนี้ของทีมงานคุณชา
โอเคโอโจ้เข้าท่านะฮะนะ
สองแปด
เนี่ยฮะผมประสบการณ์ครั้งแรกในการตกปลาสวายนะฮะ ก็ไม่รู้ยังไงก็ต้อง ให้อาจารย์ หรือว่าผู้มีประสบการณ์สอนนะฮะ เราก็มามาปรับปรุงของเรานะฮะ
ปลาล็อกเกอร์หนึ่ง
อาจารย์ฮะเป็นจานเป็นถ้วยเป็นไง
เป็นถ้วยเป็นจาน
คลิปนี้จะอาจจะไม่มีสาระเท่าไหร่ถ้าเน้นบันเทิงนะครับผมนี่ไงครับนี่นี่โอโจ้หน่อยอย่างนั้นนะครับต้องบอกให้เบรกออกใช่ไหมครับ โอเคเบรกออกแล้วนะฮะนี่
ตัวนี้หนึ่งเจ็ดสี่
เอาตีได้หรือยังครับ เข้าในหรือยังครับ สวย อ่ะมารอลุ้นกันนะฮะว่าผมจะหลุดอีกไหมตัวนี้ โอ้โหมันดึง
ตัวนี้ของทีมงานแบบ หนึ่งแปดสอง
ย้อนบ่ะ ปลาสวายย้อนนะเคยเห็นไหมครับ โอ้ กินเข้าฝูงแล้วโคตรจัดเลยว่ะ สวายย้อนเอาใหม่ครับเอาใหม่ มันครับผม
ตัวเก่าเลยแก
อืมถือว่าปลา ถือว่าปลากินจัดมากนะฮะนะอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่เดี๋ยว
ปลาไซส์หลักมีหกช่องนะคะ
ถ้าได้ปลาไซส์ใกล้เคียงมาเดี๋ยวผมจะ ถ่ายไซส์ให้ดูนะฮะ นะกินตลอดนะลงก็กินลงก็กินนะฮะบอก
ปลาไซส์รองมีสามช่องนะคะ
พุ่งปื๊ดแล้ว โดนแล้วฮะ
ตัวนี้ของช่างสินรถไถค่ะ สองศูนย์
บาตัวนะครับผมป่าหน้าตัวนะครับ นี่ผม ปะเสีย ผมเสียคนละตัวกัน หน้าตัวนะครับผม หน้าสายตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะมีสองโลหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขึ้นมาก็จะเป็นไม่ใช่คนละตัว
คุณอาจารย์เขียนนะคะเป็นเบอร์ยี่สิบหกนะคะสองศูนย์แปด
สาย เอาเสียเสียฟันเลย
โดยสารนะคะสองศูนย์
ตัวนี้มีไส้นะฮะ
ตัวนี้ของลินดานะคะ
มันก็จะออกการลุงลังนิดนึงนะฮะผมนี่ ดูไซส์นะฮะดูไซส์ของผม
ส่วนจะได้คลิปแล้วนี่
ของผม โอ้โหมันจะเป็นปลาเกมนะฮะ เนี่ยฮะปลาเกมนะฮะ ไปเลยเต๋า เต๋าไปเลยถึง หัวใหญ่หัวใหญ่
ผ้าผ้าผ้า
ไปเลยไปเลยไปเลย
ครับสวัสดีพี่
จุ่มครับ
เป็นชื่อนะครับ
ฮักดิ ชอบตกปลา
คนชอบตกปลา
เออ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนี้ของคนชอบตกปลา หนึ่งแปดศูนย์
เอ๊ะ ว้าวมาแล้ว
เราเกือบถึงนะ
เกือบเกือบ
อ้ำตัวแล้วมัมตัวตัว หมุนหมุนหมุน
ระวัง
ง่ายอันนี้ไส้ปลาส้มเมาเนอะนอส้มมีนะก็อยากตรงเนี้ย
อันนี้ปลาหายาก
มันปลาหายากอ่ะ
อืม
กว่าไปถึงรู้อ่ะเซียต้องช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าเนี่ยใดถึงได้ปลาไส้ครับผม
ปลาไซส์เหรอครับ ผมก็มั่วๆซั่วๆไปครับ วิธีการก็คือเราต้องฝังติ่งครับ
นะของติ่ง
ฝังติ่งอย่างเดียวครับ
ครับ
ถ้าเราปล่อยติ่งนี่มันปลาเล็กมันกินครับ
ครับ ตอนนี้นะฮะชั่วโมงนี้นะฮะเชเอกคนชอบตกปลานะฮะนำนะฮะนำนำนำขันอยู่ที่หนึ่งจุดเก้าศูนย์นะ เต็มเข็มนะ สุดยอดนะฮะพิษไม่กี่ตัวแต่มี
นิรัน
มีเฮนะมีเฮ
นิรันดรครับทำถึงขั้นชำนาญการพิเศษครับ
<laughs> ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม วิ่งนะครับฟังจากเสียงนะฮะ ฟังจากเสียงนะฮะนี่ฮะโอ้โห ในความวุ่นวายก็มีในความสนุกสนานนะครับผม
หลอกวัดเรียบร้อย
เอ้า
โอ้โล
โอ้หลุดครับผม ไม่น่าเลยนะฮะ ตัวนี้ต้องมีแน่นอนแล้วครับสองศูนย์ศูนย์
ไม่ใช่ตัวนี้สิบสองโลเจ็ด
หรือสองโลเจ็ด
ปลาบ่อนี่มีใหญ่สุดแค่แปดโล
ฮัลโหล ผมยอมแล้วครับนี่ ดูหน้าดูตาแล้วครับเนี่ย ปลาปลดนี่ครับ ปลาปลดนี่ครับปลาปลดนี่ปลาปลดนี่ปลาปลดนี่ นี่ฮะขึ้นมาละแมวแมว เรียบร้อยปลดตรงนี้เลยครับ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ช่างหมอบอกว่ามีตึงๆนะฮะตอนนี้มีตึงๆนะฮะแต่ผมก็ตึงแล้วนะฮะนี่นั่งกินเนี่ยตึงแล้วครับผมนี่ ผมตึงแล้วครับนะผมตึงแล้วดูตัวนี้ครับตัวนี้น่าจะมีช็อตนะฮะ
โอ้โห
ตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวยอยู่ โอ้โหมันระดับโอ้ยฮันมัมมัม ระดับไหน ป่าไปไหน
เอาแล้วครับเมาครับเมาครับ
ไอ้มัมไอ้มัมเอ้
เมากัน
ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยมากนะฮะ
สวยครับสวย
โอ้ยงามเกินไป ตัวนี้งามเกินเออเนี่ยบัตรต้อยสักอย่าง
ทับแน่นอนทับแน่นอน มีทับแน่นอน
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ติวติว
โอ้ยงามเกินไป เอาผ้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 ามา ตัวนี้สวยมากฮะเดี๋ยวเราจะให้ น้าเป๋านะฮะไปถ่ายตัวนี้นะฮะว่า ไซส์จะได้หรือเปล่านะฮะ
ต่อชั่วโมงนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งแปดเก้าอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
ปล่อยท่าเลยปล่อยท่าเลย
ส่วนปากิ๊กนะคะราคาที่สองศูนย์แปดอยู่นะคะ
จุ่ม
ประกาศข้างหน้าด้วย ประกาศตัวนี้ด้วย ของใครก่อน
หนึ่งเก้าเจ็ดโบย
ของใครก่อนคะ ของคนชอบตกปลาก่อนเนาะ ตัวนี้ของคนชอบตกปลาลำพูนนะคะหนึ่งเก้าห้า
จุ่มจุ่มจุ่ม สลิดไปจุ่ม
จุ่มทำไมอ่ะ
สลิดไปจุ่มอ่ะ
เท่าได
ไปจุ่มอย่างเอาไปบอกว่าต้อง
เท่าได
หนึ่งเก้าห้า
อ๋อ
ศูนย์แล้ว
จากนั้นเออถ้าบจุ่มหนึ่งเก้าศูนย์น่าจะได้ฮะ
สี่เก้าห้ากะ จ้ะ ที่ไปจุ่มกะ
อืม
<laughs> ยังบอกบอกบอก ดึงบอกขึ้นไปตามท่านเลยเดี๋ยวยังเอาไว้ตัวหน้า แล้วตัวนี้มันก็จะเบียดเดียวกันเนาะมันก็ได้สองรางวัลเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ได้ห้าร้อยมันบอกคุ้ม
ถ้าได้ก็ได้หมื่นไปเลย
เออเจ้าเปล่า
แปว <laughs> ไปยังไปยังไปยังว่าไงว่าไง
เรียก
ว่าไงว่าไงว่าไง ยังไม่ควิดอีก
กูยังคิ้วกูยังบ่ลบ
ยังไม่ลื่นยังไม่ลื่น
ไม่เอาโอ้สวยแต่มีเสียงอยู่
ลื่นเนี่ยเนาะตัวนี้นะ
ตัวนี้นะคะของทีมงานเฮียตีปลาเผานะคะ สองศูนย์ศูนย์ค่ะ
โอ้โหเต็มคาด
ปลาเผามาโอ้ตัวนี้งาม
ฮะงามว่ะ
ตัวนี้งามอยู่ตัวนี้งามอยู่ไปยังอี้เลย
นี่นะ
เนี่ยงามอยู่ไปยังอี้เลย
หอมหอม
หอมหอมเนาะ
หอมหอมถึงถึงเจอเยอะนะห้องละ โอเคมา <laughs> ต้นตรงยัง
ตัวนี้นะคะของคนชอบตกปลาลำพูนนะคะหนึ่งหกเก้า
ว่าแล้ว ว่าแล้วจะเหนื่อยมาทำไมเนี่ย
ไม่เป็นคันไหมวะ
บอกแล้วใครบอกให้ไป
เหลือไม่ถึง สามสิบนาทีแล้วครับสุดท้ายนะฮะ ตอนนี้เสกก็เยอะครับเยอะตอนนี้มาเอาติ๊กติ๊กเอา นะฮะ รู้สึกว่าตัวนี้ จะเป็นตัวนำโชคหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกัน อุ้ยสวยสวยเสียพาไปไหน สวย เป๋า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 
ตัวนี้ของอินนะคะ
ตัวนี้ต้องเอาคายออกหน่อย
หนึ่งเก้าสอง
ตัวนี้ต้องคายออกหน่อยจะล่ำ
คนชอบตกปลาลำพูนนะคะ
สองหนึ่งศูนย์ขึ้นมาเลยครับ ปื๊ด โอ้โห สองสามแปด ใหญ่ไปเอาละครับเรามาลุ้นตัวนี้ของน้ำหม่อมกันนะฮะ เรามาลุ้นตัวนี้ของน้ำหม่อมกัน ว่าจะเข้าไซส์หรือเปล่าฮะเวลาไม่ถึงสิบห้านาทีแล้วนะครับ
ตัวนี้นะคะเหยื่อตกปลารับเกอร์นะคะ
สิบ ห้านาทีสุดท้ายนะฮะ
หนึ่งเก้า
มีเถียงครับตอนนี้ถ้ามีเถียงก็ น่าจะได้ชั่งอยู่ โอ้ยงามงามตัวนี้งามตัวนี้งามมันทำไมเนี่ยเอามาเอาหนึ่งเก้าศูนย์ ปลาขัน
นะครับหนึ่งแปดศูนย์ครับตอนนี้
อุ้ยหนึ่งแปดศูนย์ถึงป่ะ
นี่แหละครับไม่ต้องไปครับ
เออโฟนนี่เด้อเว้ยตอนนี้โฟนนี่ เรียบร้อยเอาละครับตอนนี้น้ำหม่อมนะฮะ มีตัวนะฮะเวลาไม่ถึงโอ้โหเฮ้ยมีสวนมีสวน ฉันเองมีสวนกันว่าหมู่เดียวกันนะ ไปโกรธไปแค้นกันกันมันไม่มันนะ นี่ฮะ <laughs> ตัวนี้มีเถียงครับมีเถียงมีเถียงมีเถียง ดูฉากเจอสวยๆของน้ำหม่อมนะฮะ อืมผมจะได้กินไอ้ถ้าสมมติว่าตัวนี้ติด รางวัลที่หนึ่งนะฮะผมจะได้กินก๋วยเตี๋ยวลูกลูกชิ้นสามสิบลูกนะครับผมนะ ดูนะฮะว่าผมจะได้กินหรือเปล่านะผมจะกินให้หมดเลยนะฮะ นี่ขึ้นมาแล้ว มีมีมีออกจากเข้าใจไปเลยตอนนี้เราตอนนี้มีน้ำเนี่ย
เอามุมไปของกัน
ปลดนี่เหรอโหมันมีน้ำอยู่ไปเอาน้ำออกนะ ได้อยู่หนึ่งเก้าศูนย์ เอาแล้วครับตอนนี้ หนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับเสีย อัดเอาเอาสู้เอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยเอาฟิตเบรกฟิตเบรกฟิตเบรกเอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยหมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ไปชั่งให้ช้ำใจหน่อยไหมสองศูนย์ศูนย์เรียบร้อย หมดเวลาแล้วฮะไปเดี๋ยวก็ เราไปสรุปผลกันนะครับว่า ส่งนักกีฬาไปสองคนเมื่อกี้ จะได้รางวัลอะไรติดไม้ติดมือไปไหมเพราะว่าวันนี้มีสี่สิบสายนะฮะผมปลาก็ขึ้นเรื่อยๆตลอดเลยไปเดี๋ยวเราไปดูที่หน้า เขาเรียกอะไรนะปะปลำเวทีอะไรสักอย่างอะไรครับไป ไป ตอนนี้เราก็มารอดู ความหวังของหมู่บ้านนะฮะ รอดเข้ารับรางวัลหนึ่งคนนะฮะเสียเอกนะครับผมนะคนชอบตกปลานะครับผม ได้รางวัล ขันแรกนะฮะผม หนึ่งจุดเก้านะฮะผม หนึ่งจุดเก้านะฮะ นะฮะ รับรางวัลนะครับผมนี่ ความหวังของหมู่บ้านนะครับผมนี่ได้รางวัลเรียบร้อย หืม ยังรอครับผม นะฮะดูหน้าไว้นะฮะเจ้าของร้านคนชอบตกปลานะครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม
บอกฝากชัยมงคลนะฮะผม พฤหัสหน้ามาอีกครับผมนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ผมสวัสดีครับผม
ค่ะ
จ้ะพฤหัสหน้าเราจะมาอีกนะครับผมวันนี้มาเป็นมือสวิงก่อนนะครับผมนะ นะโอเคไปกลับบ้านกันเอาส่วนนั้น ส่วนนั้นแห้วส่วนนั้นแห้วครับผม